สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันธุ์ไม้ by นิตยา คลิปนี้นะคะมาดูต้นไม้ ในสวนข้างบ้านในหลากสไตล์นะคะ ก็มีไม้ในหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคคตัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับทั่วๆไป ก็มาดูอย่างเพลินตาเพลินใจนะคะ ในคลิปนี้ก็ไปดูเลยค่ะ ตัวนี้เฟื่องฟ้าดอกสวยคนไทยนิยมปลูกชีวิตเฟื่องฟูเหมือนต้นเฟื่องฟ้าตามด้วยต้นกระบองเพชรนะคะ ก็ปลูกเอาไว้ริมรั้วได้ การตกแต่งบ้านตกแต่งสวนด้วยต้นไม้ไม่มีสูตรสำเร็จนะคะ เพื่อนๆก็ตกแต่งได้ตามจินตนาการของเพื่อนๆได้เลยนะคะ ต้นไม้ก็มีหลายตระกูล ไม่ว่าจะเป็นตระกูลแคคตัส ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้มงคล ไม้ใบนะคะ สามารถนำมาตกแต่งสวน ตกแต่งภายในบริเวณบ้านของเราในได้ในหลากสไตล์นะคะ ใครที่ชอบไม้น้ำก็ปลูกลงในน้ำ ชอบไม้ดอกสวยๆก็ เป็นพวกกุหลาบโป๊ยเซียนนะคะ หามาปลูกเพื่อ เสริมความสวยงามให้กับบ้านเรานะคะ สดชื่นมองดูแล้วชื่นตาชื่นใจก็ตกแต่งได้ตามสไตล์ที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ในตระกูลพลูด่างนะคะ เป็นพลูงาช้าง ก็มีความสวยงาม ถัดมาก็เป็นเคราฤาษี หนวดฤาษี เคราฤาษีนะคะ ก็เรียกได้ สามารถนำมาแขวนตกแต่งบ้าน ให้มีความสวยงามนะคะ ตัวนี้ เป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วย ก็จะมุมกระบองเพชร หลากหลายนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สะสมได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นริมรั้วนะคะ สามารถ หาต้นไม้สวยๆมาวางตกแต่งบ้าน เพื่อความสดชื่น สวยงาม เย็นตาเย็นใจนะคะ ต้นนี้เรียกว่า ต้นบอนนะคะ บอนดำ ตามด้วย คุณนายตื่นสาย นะคะ เกร็ดปลาช่อน แขวนได้อย่างสวยงามนะคะ ตัวนี้ก็ เพื่อนๆสามารถ นำต้นไม้ที่บ้านมาตกแต่งมุม ตัวนี้เป็นสับปะรดแฟนซี ดอกเขาสวยมากนะคะ ตัวนี้ดอกจะมีสีชมพูเข้มนะคะสำหรับสับปะรดแฟนซีชนิดนี้ออกดอกเมื่อไรจะถ่ายให้ดูนะคะ ชนิดนี้เรียกว่า เอื้องไม้นาจะมีดอกสีแดงนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆในบ้านนะคะ ก็จะเลี้ยงปลาสวยงามเอาไว้ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เพลิดเพลินเย็นตาเย็นใจตัวนี้ก็สามารถ มีเอาไว้ข้างๆบ้านได้นะคะ